สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว คือการทำสมาธิในพีระมิดนะครับ มีข้อมูลที่ผู้ฟังแชร์มา เราเลยจะมาดูกันว่าแนวปฏิบัติเป็นยังไง แล้วประโยชน์ที่เขาว่ากันเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะแนวคิดที่ว่าตัวพีระมิดเองเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นแหล่งพลังงานอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ ดูเหมือนแกนหลักของเรื่องเลย คือเขาบอกว่าพีระมิดเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานตามหลักที่เรียกว่าโหราศาสตร์เวทนะครับ แล้วก็รูปทรงเรขาคณิตแบบนี้มันดึงดูดพลังงานบวกได้
อืม
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาทำความเข้าใจคำกล่าวอ้างพวกนี้กัน แล้วก็ดูว่าถ้าจะใช้พีระมิดทำสมาธิเนี่ยตามข้อมูลที่ได้มา เขาแนะนำให้ทำยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จุดที่ผมว่ามันแบบทึ่งนิดๆคือ ไอเดียที่ว่ารูปทรงง่ายๆเนี่ยมันสร้างสนามพลังงานได้เนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่ค่อนข้างเด่นชัดในข้อมูลนี้ก็คือกฎเกณฑ์ ข้อกำหนดต่างๆ ที่ดูจะพิถีพิถันมากนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามีพีระมิดแล้วเข้าไปนั่งเฉยๆได้เลย
อ๋อ มีรายละเอียดเยอะแล้วครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่ว่าเฉพาะเจาะจง
อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องขนาดค่ะ เขาบอกว่าพีระมิดเนี่ยควรจะใหญ่กว่าตัวเราคนที่เข้าไปนั่งสมาธิประมาณ 4 เท่า
4 เท่าเลยครับ
ค่ะ 4 เท่า แล้วก็เรื่องวัสดุที่ใช้สร้างก็มีแนะนำไว้แบบว่า ควรเป็นวัสดุที่เชื่อว่าเป็นมงคล หรือนำพลังงานได้ดี อย่างไม้บางชนิด โลหะ หินอ่อน หรือคริสตัล
อืม
แต่ก็มีข้อห้ามชัดเจนนะคะ อย่างพวกพลาสติก หรือปูนปลาสเตอร์ราคาถูกอันนี้คือห้ามเลย
ใหญ่กว่า 4 เท่า แหล่งข้อมูลเขาได้อธิบายเหตุผลไหมครับ ว่าทำไมต้องขนาดนั้น หรือว่าทำไมวัสดุถึงสำคัญขนาดนี้
ละเอียดเชิงกลไกเป๊ะๆนะคะ แต่จะเน้นย้ำว่าการทำตามเงื่อนไขพวกเนี้ยมันสำคัญต่อประสิทธิภาพ คือดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับความเชื่อที่ว่าวัสดุบางอย่างมันนำพลังงานได้ดีกว่า ขยายพลังงานได้ดีกว่า ในขณะที่บางอย่างอาจจะไปขัดขวางการไหลเวียนของพลังงานนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วก็ยังเน้นเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ ทั้งข้างในข้างนอกพีระมิด แล้วก็แม้กระทั่งทิศที่เรานั่งหันหน้าไปตอนทำสมาธิ
ทิศทางก็มีผลด้วยเหรอครับ
ตามข้อมูลคือมีผลค่ะ เช่น เขาบอกว่าถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือจะให้ผลโดยรวมดีที่สุด ถ้าหันไปตะวันออกจะเน้นเรื่องสุขภาพ ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานเนี่ย จะเกี่ยวกับโชคลาภความมั่งคั่ง อะไรทำนองนั้นค่ะ
โห ละเอียดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ความเฉพาะเจาะจงขนาดเนี้ย มันก็ชี้ให้เห็นระบบความเชื่อเบื้องหลังอะนะคะ ว่าการจัดวางทางกายภาพที่แม่นยำมันส่งผลต่อพลังงานที่มองไม่เห็นได้
น่าสนใจมากครับ กฎเกณฑ์ดูเคร่งครัดทีเดียว แล้วผลลัพธ์ล่ะครับ ประโยชน์ที่เขาว่ากันเนี่ย มีอะไรบ้างครับจากแหล่งข้อมูล
มีหลายด้านเลยค่ะ อย่างด้านจิตใจก็เช่นทำให้รู้สึกสงบสุขมากขึ้น มีทัศนคติบวก ความจำดีขึ้น หรือ บางทีก็อ้างไปถึงความสามารถพิเศษไปเลยนะคะ อย่างการระลึกชาติได้หรือการสื่อสารทางโทรจิต
โทรจิตระลึกชาติ อันนี้ เป็นคำกล่าวอ้างที่ค่อนข้างจะว้าวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ตามข้อมูลระบุไว้อย่างนั้นนะคะ
มีด้านอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องจิตใจพวกนี้
มีค่ะ มีด้านจิตวิญญาณที่ว่าช่วยเพิ่มพลังให้คำอธิษฐาน แล้วก็เรื่องสุขภาพโดยรวม แล้วก็ด้านโชคลาภด้วยค่ะ คือครอบคลุมตั้งแต่เรื่องภายในจิตใจ ไปจนถึงผลลัพธ์ภายนอกเลย
ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องมือครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับเนี่ย ตามที่เขาว่ามา แล้วมีข้อควรระวังอะไรไหมครับ ที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นๆไว้เป็นพิเศษ
มีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเหมือนกัน อย่างแรกก็เรื่องวัสดุที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้พีระมิดที่เป็นสีสีเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีความรู้เรื่องสีบำบัดด้วย
อ๋อครับ
นอกจากนี้ก็มีข้อจำกัดเรื่องเวลาสำหรับบางกลุ่มคนค่ะ เช่น เด็กเล็ก ๆ อายุต่ำกว่า 3 ขวบ แล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะอยู่ข้างในพีระมิดนานเกิน 20 นาที
อ้าวมีจำกัดเวลาสำหรับบางกลุ่มด้วย แสดงว่าพลังงานที่ว่าเนี่ยมันอาจจะแรงไปเข้มข้นไปสำหรับบางคนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นไปในทำนองนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีคำแนะนำให้ถอดพวกเครื่องหนัง แล้วก็โลหะทุกอย่างออกจากตัวก่อนเข้าไปนั่งสมาธิ
ถอดเครื่องประดับโลหะออกหมดเลย
ใช่ค่ะ เหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือ เชื่อว่าพีระมิดเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนถ่ายทอดสิ่งที่เรียกว่าพลังงานจักรวาล หรือพลังงานชีวิตสากลเข้ามาสู่ร่างกายเรา แล้วของพวกเนี้ยอาจจะไปรบกวนกระบวนการนั้นได้
ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ ทั้งกฎเกณฑ์ประโยชน์ข้อควรระวัง ดูเหมือนมันจะวนกลับไปที่แนวคิดพื้นฐานเรื่องการจัดการหรือถ่ายทอดพลังงานที่มองไม่เห็นจริง ๆ นะครับ
ความสะอาดทิศทาง แล้วก็ประโยชน์ที่อ้างถึงก็กว้างมาก ตั้งแต่เรื่องจิตใจ จิตวิญญาณ สุขภาพไปจนถึงโชคลาภเลย
ครับ
แล้วก็มีข้อควรระวังที่ต้องใส่ใจอย่างเรื่องวัสดุ ข้อจำกัดเวลา การใช้สี การถอดเครื่องประดับ คือทั้งหมดนี้มันวนอยู่รอบๆ แนวคิดหลักที่ว่าพีระมิดเป็นโครงสร้างพิเศษที่สามารถโต้ตอบกับพลังงานพื้นฐานบางอย่างได้ แล้วก็ถ่ายทอดพลังงานนั้นได้
อืม
ซึ่งถ้าเราจะลองเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ แหล่งข้อมูลบอกว่าพีระมิดถ่ายทอดพลังงานจักรวาล หรือพลังงานชีวิตสากลสู่ร่างกายมนุษย์ได้ อันนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า แล้วหลักการหรือระบบความเชื่ออะไรที่มันอยู่เบื้องหลังการเชื่อมโยงรูปทรงเรขาคณิตง่ายๆ อย่างพีระมิดเข้ากับพลังงานสากลที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับ
และแนวคิดแบบนี้พอลองเอาไปเทียบกับความเชื่อโบราณอื่น ๆ ที่เขาก็เชื่อมโยงพวกโครงสร้างสถาปัตยกรรมเข้ากับเรื่องจิตวิญญาณหรือพลังงานเหมือนกันเนี่ย มันมีความเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามที่ ชวนให้เราหรือผู้ฟังลองไปขบคิดต่อได้ดีทีเดียวค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจปิดท้ายจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกของเราในวันนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ
ยินดีค่ะ